ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งที่รับชมเป็นประจำอยู่แล้ว หรือคุณที่มาใหม่นะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายผมมาได้ทางไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นเลยนะที่ให้ไว้นี้นะ Motto เก้าห้า ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กันนะในหัวข้อ ใครหลงเสน่ห์คุณรักคุณมากตอนนี้ เออเขาหรือเธอคือใครเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ การดู random นี้คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ผมมีไพ่อยู่สองสำรับ แต่คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเสริมกำลังซึ่งกันและกัน เออ เป็น double double ประมาณนี้นะครับ เสริมพลังงานซึ่งกันและกัน จะดูไปทีละสำรับนะครับนะ ประมาณนี้เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ การดูดวงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปด้วยกันนะมาลุ้นกัน ใครหลงเสน่ห์คุณรักคุณมากตอนนี้นะครับนะ random วันนี้ เปิดไพ่กันสดๆ เปิดกันเห็นหน้ากล้องแบบนี้แหละไม่มีหลบมุมกล้องนะครับ ไม่มีการเอาใจไม่มีอวยกันดีว่าดีไม่ดีจะมีวิธีการแนะนำให้นะ ถ้าไม่ดีจะมีวิธีแก้ให้เออใบแรก โหเจ็ดดาบมาเลย Seven of Swords คุณกำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหากับญาติพี่น้องหรือเปล่า เออ ไม่ต้องกังวลนะ ผมมองว่าใบนี้เขาจะบอกแค่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคุณณเวลานี้อาจจะเจอเหตุการณ์นี้หรือไม่เจอก็ได้ในบางท่านนะครับ อย่าลืมว่านี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกท่านให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้น เจ็ดดาบนี่ถ้าไม่ใช่ปัญหาเพื่อนร่วมงานไม่ใช่ปัญหากับญาติพี่น้องบางทีอาจจะเป็นการปกปิดความลับบางอย่าง แม้แต่คุณเขินอายบางเรื่องแล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องส่วนตัวแบบนี้ก็ได้เช่นกันอย่าเพิ่งตกใจกลัวนะ มาดูใบถัดไปกันนะครับ อ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โหสบายใจได้เลย The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแล้วไพ่พระออกมาแล้ววันนี้หัวข้อวันนี้ที่น่าสนใจใครหลงเสน่ห์คุณรักคุณมากตัวตนของคุณตอนแรกคุณอาจจะดูมีปัญหาจากเจ็ดดาบแต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คนเราทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่จะได้ผลดีมากน้อยแล้วแต่การกระทำด้วยหวังพึ่งดวงอย่างเดียวหวังพึ่งโชคชะตาอย่างเดียวไม่ได้นะครับเออต้องทำดีคิดดีด้วยนะ มาดูกันต่อ โอเคสวยงามราชาดาบ King of Swords โอเคตัวคุณหรือเปล่าคุณเป็นคนที่ทำงานในสายงานที่มีอำนาจมียศตำแหน่งหรือไม่อย่างไรหรือในทางกลับกันคุณเองที่อยู่ใต้บังคับบัญชาใครอาจจะมีหัวหน้าเจ้านายมีเรียกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแบบนี้ก็เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพใดถ้าเป็นคนค้าคนขายแปลว่าคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกค้าสนับสนุนดีถ้ารับราชการโดดเด่นมากเจ้านายส่งเสริมดีประมาณนี้บางทีก็นะเจ้านายสนับสนุนบางทีก็อาจจะทำให้เพื่อนๆแอบอิจฉาได้แต่ไม่ต้องกังวลนะคุณมาถูกทางแล้วชีวิตคุณตอนนี้ถือว่ามาถูกทาง ผมยังเชื่อมั่นในไพ่ The Hierophant นะครับนะ คุณมาถูกทางอยู่ในวิถีที่ถูกต้องตามครรลองคลองธรรมอย่างที่ควรจะเป็นแล้วก็ งานไงเก้าถ้วย Nine of Cups คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่อนข้างดีงามเลยเก้าถ้วยนี้ต่อให้คุณไม่ได้ร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีแต่คุณจะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากไม่ขัดสนใดๆต่อให้การเงินสะดุดบ้างบางช่วงคุณจะเอาตัวรอดได้หรือมีคนช่วยทันเวลาดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลังมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลมีผู้ support มีคน back up ให้แบบนี้คุณสบายใจได้คุณเอาตัวรอดได้ผมเชื่อตามหน้าไพ่นะครับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่มักจะให้คำแนะนำที่ตรงใจและตรงตามสถานการณ์อยู่เสมอเชื่อมั่นได้เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อใจไว้นิดหน่อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะนะเผื่อใจไว้เล็กน้อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ นะครับมาดูกันต่ออืม โอ้โหสวยงามอัศวินเหรียญ Nine of Pentacles การเงินคุณจะดีและดียิ่งขึ้นไม่ว่าสถานะฐานะคุณตอนนี้เป็นอย่างไรคุณจะไม่ขัดสนการเงินอันนี้ตัวตนของคุณนะครับ แล้วใครกันที่หลงเสน่ห์คุณรักคุณมากใครหนอใครกันขอให้ไพ่บอกทีเถอะนะครับนะขอให้ไพ่ช่วยบอกทีนะครับ โอ้ สองดาบเอ็นดู Two of Swords เจ้าเสน่ห์นะเนี่ยไม่คุณก็เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีตัวเลือกมีทางเลือกสองดาบตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกซ้ายก็ดีขวาก็ดีรักพี่เสียดายน้องอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือเปล่านะไม่คุณก็เขานะครับประมาณนี้น่าสนใจแล้วมาดูใบถัดไปกันนะมาดูใบถัดไปกันนะครับเออน่าสนใจสองดาบมานี่คนมีที่คนมีทางเลือกแน่นอนไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองคนเลย เป็นไปได้ว่าคนเจ้าเสน่ห์สองคนมาเจอกัน เจ้าเสน่ห์หรือไม่โอ้โห เก้าไม้เท้า Nine of Wands ดูจะเป็นคนที่ทำงานหนักมีภาระเยอะกันทั้งคู่นะครับคุณเองก็งานหนักเขาก็งานหนักอาจจะรู้จักกันแล้วมีความเกี่ยวข้องกันแต่จะไม่ได้เจอกันบ่อยไม่ได้สนทนาไม่ได้เสวนากันบ่อย เจอกันยากด้วยซ้ำบางทีอาจจะมีความเริ่มสนอกสนใจในกันและกันแต่ยังไม่มีเวลาให้กันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะทำให้ต้องมองกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเขาหลงเสน่ห์คุณหลงรักคุณมากคนคนนี้อ่าโอ้โห สิบเหรียญ Ten of Pentacles คุณสบายใจได้เลยพลังงานวันนี้นะครับไม่ธรรมดาสิบเหรียญนี่ตีความตรงๆตามหน้าไพ่ตามตำราไพ่ทาโร่สากลคือความมั่งคั่งร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีรวยแน่นอนรับพลังงานนี้ไว้ก่อนนะครับผมก็ขอรับด้วยคนในฐานะผู้เปิดไพ่นะโอเคเรามาโชคดีไปด้วยกันนะครับนะความร่ำรวยคือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองในเรื่องความสัมพันธ์ที่เราดูกันวันนี้นะใครที่รักคุณหลงคุณมากวันนี้นะสิบเหรียญเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่คืบหน้าด้วยดีหรือความสมหวังในความรักก็ได้เช่นกันนะไพ่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายแล้วแต่บริบทแล้วแต่คำถามแล้วแต่หัวข้อที่ดูกัน สิบเหรียญความร่ำรวยก็ได้การสมหวังในความรักก็ได้เช่นกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ถือว่าดีมากรับไว้เลยนะมาดูกันต่อโอเคโอ้โห หายห่วงแปดไม้เท้า Eight of Wands ไพ่ใบนี้ตัวแทนของการพุ่งทะยานไปข้างหน้า ความก้าวหน้าการเติบโตการเจริญงอกงามรุ่งเรือง ความหมายที่หนึ่งถ้าเป็นตัวคุณคือคุณจะมีความก้าวหน้าด้วยดีในชีวิตและทรัพย์สิน การงานรุ่งเรืองคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดเจริญก้าวหน้าสาธุนะครับ รับไปนะ ประมาณนี้พลังงานที่หนึ่งหรือความหมายที่สองถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ คุณจะมีความก้าวหน้าคืบหน้าในความสัมพันธ์ รักใครชอบใครแอบชอบใครมีโอกาสคืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ จากแอบชอบอาจจะมีโอกาสได้เผยใจ หรือถ้ารู้กันแล้วว่าชอบกันจะมีโอกาสได้ตกลงคบหาเป็นแฟน หรือถ้าเป็นแฟนกันอยู่มีโอกาสถึงขั้นแต่งงาน ว่ากันไปตามลำดับขั้นนะครับ ประมาณนี้แต่ความก้าวหน้ามาแล้วแน่นอน ไม่ว่าคุณคิดหวังสิ่งใดอยู่อธิษฐานในใจให้ชัดเจน นึกภาพให้ชัดเจนว่าคุณเห็นตัวเองเป็นอย่างไรอยากได้อะไรแล้วคุณจะได้ตามวาสนาเลยนะครับ ความก้าวหน้ามาแล้วแปดไม้เท้าไม่เคยพลาด Eight of Wands อ่า มาดูกันต่อ โอ้พลังงานวันนี้น่าสนใจ ย้ำว่าเปิดสดๆ เปิดกันเห็นเห็นหน้ากล้องชัดๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีหลบมุมกล้อง เผื่อท่านที่มาชมครั้งแรกจะได้เออรู้สไตล์การเปิดไพ่ของผมนะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้ โอเค มาดูกันต่อ อ๋อห้าถ้วย ชัดๆ เลย Five of Cups ทั้งคุณและเขาต่างเคยผิดหวังมาต่างคนต่างมีอดีต แน่นอนว่าเราทุกคนย่อมมีอดีต แต่บางทีบางท่านนะ บางท่าน อาจจะยึดติดอดีต หรือเคยมีอดีตที่สวยงามจนลืมไม่ลงแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาขอให้เชื่อมั่นว่าหน้าตามห้าถ้วยเนี่ย หน้าไพ่บอกชัดเจนมีไพ่อ่ามีถ้วยสามถ้วยที่ล้มไปแล้ว คืออดีตปล่อยมันไปเลยนะครับ เราไม่อาจลืมอดีตได้ แต่อาจจะเก็บไว้เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนสอนใจได้อะไรแบบนี้ แต่ปัจจุบันยังมีถ้วยที่ตั้งอยู่สองใบสองถ้วยที่ตั้งอยู่คือตัวแทนของปัจจุบันที่ดี อนาคตที่คาดหวังได้ และเป็นความหมายซ้อนของไพ่สองถ้วยไพ่ห้าถ้วยนี้มีสองถ้วยซ้อนอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าคุณ move on จากอดีตได้ คุณจะมีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดีกว่าเดิม เออ เอาสินะ ดีกว่าเดิมแน่นอน ขอให้เชื่อมั่น เมื่อกี้มีแปดไม้เท้าแล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้าแล้วสิบเหรียญด้วย สมหวังแน่นอน แต่จะเป็นไปในทิศทางใดอย่างไรมาดูกันต่อนะครับแหม สิบใบแรกก็สวยงามแล้วสุดยอดถูกใจจริงๆ แล้วก็ โอ้สี่ดาบ Four of Swords คุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบนะสี่ดาบอันนี้มีโอกาสที่คุณจะอาจจะอยากพักผ่อนอยู่กับตัวเองเงียบๆหรือลาพักร้อนหรือแม้แต่การพักผ่อนชั่วคราวใดๆก็แล้วแต่การอยู่สงบนิ่งกับตัวเองเพื่อทบทวนจิตใจทบทวนความคิดสามารถทำได้ คุณอาจจะหาช่วงเวลาสงบสงบสุดสัปดาห์หรือถ้าใครทำงานประจำอาจจะลางานตามสิทธิที่มีอยู่ หรือคนที่ทำงานอิสระจะหาวันว่างให้ตัวเองเพื่อพักผ่อนแบบนี้สามารถทำได้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเคลียร์ขยะเคลียร์สิ่งค้างคาในจิตใจออกนะครับ แล้วคุณจะ refresh ตัวเองได้ใหม่ เป็นคนที่เรียกว่าปลุกความสดชื่นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้เลย ขอให้สบายใจนะครับ แล้วก็มาไปกันต่อนะครับ อืม คุณไม่ต้องกังวลไพ่ดาบอะไรพวกนี้มันไม่ได้แย่ไปสักทีเดียว บางทีเป็นความหมายที่เขาอยากจะบอกว่าเฮ้ยพักผ่อนบ้างนะ อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ อ่าราชินีดาบ Queen of Swords ไม่ธรรมดา นอกจากคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูเป็น backup ให้แล้ว ตัวคุณเองก็เป็นคนแกร่งแม้ว่าจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวม และที่น่าสนใจคือเมื่อตะกี้นี้มีราชาดาบออกมาแล้ว แล้วยังมีราชินีดาบออกตามมานี่อาจจะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เป็นตัวแทนของการเป็นคู่กันก็ได้ ตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าคุณมีโอกาสเจอคนที่มีบารมีเสมอกันศีลเสมอกันฐานะทางสังคมใกล้เคียงกันแบบนี้ก็ได้เช่นกัน จะใช่หรือไม่ใช่เขาหรือเธอคนนั้น เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ โอเคไปกันต่อนะ อืม โอ้ยพลังงานดีมากเก้าเหรียญ Nine of Pentacles ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งเป็นความอุดมสมบูรณ์แทบจะไม่ขาดตกบกพร่อง และโชคดีความดีงามของวันนี้คือมันไม่ใช่แค่เก้าเหรียญอย่าลืมนะว่าเมื่อกี้คุณได้สิบเหรียญไปแล้ว ทั้งเก้าเหรียญและสิบเหรียญออกมาด้วยกันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ รับไว้เลยนะ โชคดีมามากมายมหาศาลวันนี้พลังงานดีดีโอเค มาดูกันต่อ ไป โอ้ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower นะครับไพ่ที่เปิดไปส่วนใหญ่เป็นไพ่ที่ดี The Tower นี่เป็นตัวแทนของการเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันกระทันหัน ถ้าใบเดียวเนี่ยน่ากลัว แต่ถ้าเกิดไพ่แวดล้อมดีคุณไม่ต้องกลัวเลย แปลว่าคุณจะมีโชคดีเร็วๆนี้แหมสิบเหรียญขนาดนี้แปดไม้เท้าขนาดนี้เก้าเหรียญสิบเหรียญนะ แล้วก็มีใบอื่นๆที่ดีแวดล้อม Tower นี่ผมทายดีว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือการได้รับสิ่งใหม่ๆ แบบปุบปับฉับพลันทันใจแบบตั้งตัวไม่ติด ดีไม่ดีคุณอาจจะมีคนมาสารภาพรักแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นไปได้นะครับอ่าแล้วก็แถมอีกนิดนึง Tower นี่คุณไม่ต้องกลัวเลย ถ้าใครกำลังซ่อมแซมบ้านอยู่ตกแต่งก่อร่างสร้างบ้าน renovate บ้านอยู่ใบนี้เหมาะมาก คนที่ทำรับเหมาก่อสร้างทำเกี่ยวกับการกิจการซ่อมบ้านทุบตึกอะไรแบบนี้ก็โดดเด่นว่ากันตามหน้าไพ่เลยนะครับนะ โอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็ อืมหนึ่งไม้เท้า การงานแน่นอน ใบนี้การงานโดดเด่นคำทำนายที่หนึ่งตัวคุณเองจึงมีความเจริญก้าวหน้าในการงานอย่างดีเยี่ยมไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็แล้ว แต่คำทำนายที่สองจากใบนี้ใบเดียวกันทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่า การงานนี่แหละที่จะนำพาคู่รักคู่ครองมาให้ เออ ร่วมงานแล้วเกิดความรักแบบนี้ หรือเจอกันจากงานสัมมนาเจอกันจากกิจกรรมใด ๆ ก็แล้ว แต่การเลี้ยงประจำปีหรือกิจกรรมใด ๆ ดี ๆ ที่มีร่วมกันการงานชักนำพามาชัดๆ เพื่อนร่วมงานคุณแอบชอบคุณอยู่หรือไม่อย่างไรนะ มีคนที่หลงเสน่ห์คุณมากรักคุณมากตอนนี้ เขาหรือเธอคือใครมาดูกันนะครับ อืม โป๊ะเชะชัดๆแปดเหรียญ Eight of Pentacles เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าการงานมีโอกาสชักนำพาให้เกิดความรัก คุณเป็นคนขยันขันแข็งแปดเหรียญการันตี สามารถเป็นได้ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา ดังที่กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ ตั้งแต่ใบเก้าไม้เท้าแล้วว่าทั้งคุณและเขามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ขยันทำงาน งานยุ่งภารกิจรัดตัวแทบไม่ได้เจอกันคุณไม่ต้องกลัวแปดเหรียญนี่นอกจากความหมายของการขยันขันแข็งทำงาน และยังตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างกำลังคืบหน้าก้าวหน้าไปในทิศทางที่ควรจะเป็นนะครับ ขอให้สบายใจนะครับ แล้วก็มาไปกันต่อนะ ทำใจสบายๆนะครับ เออทำใจโล่งๆว่างๆไว้โปร่งๆใจ ยิ่งสบายใจยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ โอ้โห พูดคำว่าสิ่งดีๆ ไม่ทันขาดคำ The Strength ออกมาเลยนะไพ่ Strength สาวแกร่งกับสิงโตไพ่ใบนี้น่ารักมาก ผมพูดเสมอว่าผมชอบใบนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวแทนของการที่เรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับ สิงโตที่ทรงพลังต้องยอมสยบให้หญิงสาวเชื่องกันเลยเชื่องเป็นแมวเลยตามหน้าไพ่ทาโร่สากลนะครับไพ่ Strength ดั้งเดิมตามภาพนี้คือสิงโตที่ยอมสยบให้หญิงสาวแกร่ง ความหมายที่หนึ่งก็คือคุณจะเจอคนที่แกร่งเอาคุณอยู่ดูแลคุณได้นะหรือสองเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายก็ได้เช่นกันใบนี้น่ารักผมชอบมากขึ้นมาในเรื่องความสัมพันธ์แล้วแนวโน้มดีเลยล่ะอ่าไปกันต่อนะครับ อืมคนใกล้ตัวเนี่ยแหละ คนใกล้ตัวคนมีอำนาจคนที่มีศีลเสมอกันบารมีเสมอกันกับคุณเนี่ยแหละรักคุณอยู่มากหลงเสน่ห์คุณมาก อาจจะยังไม่ได้เผยใจกันนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำอีกแล้วยังไม่ได้เผยใจกัน The Hangman แอบชอบกันมานานแล้ว หลงรักหลงชอบกันมานานแล้วจะไม่อยากใช้คำว่าหลงเอาใหม่เอาเรียกว่าปลื้มกันดีกว่าเออบางทีการหลงรักมันอาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่ว่าการรักชอบกันผมว่าเขาตั้งใจรักคุณนะชอบมานานรักมานานแต่ยังไม่มีโอกาสเผยใจกับ Hangman เนี่ยประมาณนี้คุณไม่ต้องกลัว Hangman บางทีตีความอีกอย่างได้ด้วยว่าความสัมพันธ์นี้ต้องใช้เวลาดูกันนานสักหน่อยไม่ใช่เจอปุ๊บคบหาปั๊บแต่งเดือนหน้าอะไรแบบนี้ไม่ขนาดนั้นผมว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนเนี้ยจะต้องใช้เวลาดูกันเป็นปีแต่ไม่เป็นไรนะครับขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งได้ถูกกำหนดมาแล้วโชคชะตาจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีแน่นอน ไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้คุณไม่ต้องกลัว Hangman แล้วเมื่อกี้มี Tower อยู่ Tower กับ Hangman อาจจะดูเหมือนขัดแย้งย้อนแย้งกันแต่ว่ามันเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาเล็งๆกันมานานแล้วและมันจะมีจุดเปลี่ยนปุบปับฉับพลันที่จะเกิดการบอกรักหรือสารภาพรักกันได้ในไม่ช้านี้นะครับประมาณนี้ว่ากันไปตามหน้าไพ่ความหมายตามตำราสากลนะครับเปิดกันเห็นเห็นใบต่อไป เป๊ะ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะครับค่อยๆดูกันไปค่อยๆศึกษาดูใจกันไป Temperance การจัดสมดุลชีวิตการให้การรับที่ลงตัวสอดคล้องกันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างสมดุล balance ชีวิตดีๆไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปไม่ล้ำเส้นกันและในที่สุดความสัมพันธ์จะดีงามอ่ามา โอเคไปกันต่อนะครับ เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้เอ๊ ใครหนอใครกันหลงเสน่ห์หลงรักคุณมากแต่ผมเชื่อไปแล้วว่าเป็นคนที่ร่วมงานกันหรือเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงนะครับจากหน้าไพ่ที่เปิดมาทั้งหมดนะครับนะมีโอกาสเป็นดวงชะตาของคุณสูงมาก อ่า โหเป๊ะเลย Emperor The Emperor ออกมาแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนความหมายที่หนึ่งนะ เจ้านายคุณดีหัวหน้าคุณดีลูกค้าคุณดี พ่อแม่ผู้ปกครองคุณใครก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ญาติผู้ใหญ่เห็นชอบเห็นดีเห็นงามญาติผู้ใหญ่สนับสนุนคุณทุกเรื่องคุณโชคดีมากเลยนะครับนี่ความหมายที่หนึ่งนะส่วนความหมายที่สองคือตัวคุณเองนี่แหละที่จะเติบโตได้ไปถึงระดับ Emperor เรียกว่ามีคนนับหน้าถือตาจะได้อยู่ในสังคมที่ดีใครที่รู้สึกว่าอยากมีมิตรใหม่อยากมีสังคมใหม่คุณจะได้เติบโตดังฝันเลยอ้าวรับไว้นะ ไปกันต่อนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ผมเป็นผู้เปิดไพ่อ่านไพ่ก็ลุ้นไปด้วยกันเพราะผมก็ได้เห็นหน้าไพ่ไปพร้อมๆกับคุณตอนนี้นี่แหละนะครับไม่มีการเตรียมกันไม่มีการอวยกันเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆแบบนี้เลย โอเคเด็กถือไม้เท้า Page of Wands เพื่อนสนิทมิตรสหายก็จะร่วมยินดีกับคุณนะครับบุตรบริวารผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายมีโอกาสที่จะยินดีกับคุณไม่ว่าคุณกับเขาจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวข้องกันในทางใดก็แล้วแต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คนรอบข้างเห็นด้วยอ่ะฟันธงให้เลย ฮ่าฮ่า ไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มอีกแล้วแทบจะไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มอีกแล้ว The Sun ออกมาขนาดนี้ไพ่พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่สากลเราที่ดูดวงดูไพ่กันรู้กันดีว่าใบนี้ออกมาคือความการประสบความสำเร็จสูงสุดเท่าที่จะนึกออกนะครับอยากได้อะไรอธิษฐานเลยนะ The Sun มาแล้วนะคุณจะได้ดังหวังนะครับมารับพลังงานดีๆร่วมกันนะครับโอเคพลังงานดีมากวันนี้เดี๋ยวขอเอาสำรับที่สองมาขยายความมา double check กันสักหน่อยซิว่าไพ่สำรับที่สองอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คนที่หลงเสน่ห์คุณหลงรักคุณมากตอนนี้คนใกล้ตัวคุณผมฟันธงให้เลยย้ำเลย ร่วมงานกันมีความเกี่ยวข้องด้านการงานไม่มีเวลาให้การงานหนักทั้งคู่ต่างคนต่างมีเสน่ห์ต่างคนต่างมีตัวเลือกแต่จะได้ลงเอยกันเอ้า ขอสำรับที่สองช่วยขยายความหน่อยนะครับ โอ้โห The High Priestess เสน่ห์ของคุณคุณทั้งคู่เป็นคนมีเสน่ห์จริงด้วยเสน่ห์ของคุณต่างดึงดูดซึ่งกันและกันให้เข้ามาพบหาคบหาซึ่งกันและกันนะครับ ได้กันแน่ภาษาชาวบ้านชาวบ้านบ้านๆเรียกว่าได้กันแน่ <laughs> ลงเอยก็ได้อะลงเอยเออ ผมชอบเชียร์ให้คนรักกัน รู้สึกดีเห็นคนรักกันแล้วเราเชียร์นะครับอ่า อืมเล็งใครไว้เนี่ยสามเหรียญมีโอกาสได้ร่วมกิจการร่วมงานกันมีโอกาสมีผลประโยชน์ที่ดีร่วมกันสามเหรียญคุณไม่ต้องกังวลเรื่องคำว่าผลประโยชน์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาหาผลประโยชน์จากคุณนะครับสามเหรียญการมีผลประโยชน์ร่วมกันหมายถึงว่าคุณกับเขาถ้าคบหากันจะพากันไปเจริญก้าวหน้าเออ นะ แล้วก็ โอเคไปกันต่อนะครับอืม โอ้เก้าถ้วย ไม่ธรรมดาเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตอนแรกก็มีเก้าถ้วยใช่ไหม ใช่เลย วันนี้คุณได้เก้าถ้วยสองใบนะครับ ไพ่สองสำรับออกเก้าถ้วยสองใบไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นง่ายๆไพ่ทาโร่มักมีอะไรอัศจรรย์ใจแบบนี้เสมอเป็นการการันตีชัดเจนว่าพลังงานสองสำรับนี้ตรงกันเป็น double ทวีคูณว่า เก้าถ้วยสองใบที่ออกมาบ่งบอกว่าคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์อย่างเต็มที่รับไว้นะไปกันต่อ พลังงานดีมากวันนี้ เดี๋ยวขอ The Sun ไว้ข้างบนเลยโอเค ถูกใจถูกใจพลังงานออกมาดีเราก็ยินดีด้วยเพราะผมก็ได้รับด้วยในฐานะคนอ่านถูกไหมครับเรามาโชคดีไปพร้อมๆกันนะ เรามาโชคดีไปพร้อมๆกัน โอ้โห The Chariot คุณสบายใจได้เลยความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพัฒนาเร็วกว่าที่คิดจากที่เมื่อตอนแรกมี Hangman กับ Tower ที่ดูจะขัดแย้งกันอยู่ว่ามันจะช้าหรือเร็วกันแน่ Chariot มาคลี่คลายปมปัญหาในใจทุกอย่างถ้าคุณกังวลว่าความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าต่อได้ไหมขอให้คุณเชื่อมั่นในแปดไม้เท้าเมื่อตะกี้นี้นะความเจริญก้าวหน้านะการพุ่งทะยาน Chariot มาตอกย้ำว่าความสัมพันธ์นี้เติบโตได้รวดเร็วแน่นอนความรักของคุณและเขาคนที่หมายตาไว้มีโอกาสได้เปิดใจบอกรักสารภาพรักบอกความในใจกันถ้าบอกความในใจกันแล้วมีโอกาสคบหาถึงขั้นแต่งงานแต่งการเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังนะครับสบายใจได้เลย ยินดีล่วงหน้า มาดูกันอีกสักหน่อยสิ อ่า อืมเด็กถือถ้วย Page of Cups คุณกับคนนี้ถ้าตกลงคบหากันความรักจะกระหนุงกระหนิงตะมุตะมิน่ารักเด็กน้อยตัวเล็กตัวน้อยมากๆคุณกับเขามีเคมีที่เข้ากันไม่ว่าคุณจะมีอำนาจขนาดไหนดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือปกครองคนเยอะขนาดไหนแต่เวลาอยู่กันตามลำพังสองคนคุณจะมอบความรักให้แก่กันเหมือนเด็กน้อยเหมือนวัยรุ่นจีบกันใหม่ๆเลยเออน่ารักนะดีๆผมชอบแบบนี้เราเชียร์เราเชียร์ เชียร์ให้คนรักกันเราชอบอืม โอ้โหเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยออกมาคุณไม่ต้องกลัวนะยังคงยืนยันความเจ้าเสน่ห์อันนี้เป็นคำแนะนำเล็กน้อยกึ่งๆเตือนจากหน้าไพ่ว่าทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนเจ้าเสน่ห์หากตกลงคบหากันเมื่อไหร่ขอให้ยึดมั่นอ่าเรียกว่ามั่นคงต่อกันเออมั่นคงต่อกันนะครับอย่าวอกแวกหวั่นไหวไปกับตัวเลือกใหม่ๆใครจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์หรือเจอคนใหม่ๆเข้ามาดึงดูดยั่วยวนตาล่อตาล่อใจอย่าสนใจนะครับเพราะทั้งคุณและเขาย้ำว่าเลยว่ามีเสน่ห์ทั้งคู่และจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆถ้าคุณกับเขาตกลงคบหารักกันแล้วขอให้รักกันอย่างมั่นคงอย่าหวั่นไหวใบนี้มาเตือนเล็กน้อยไม่ต้องกลัว นะอย่าหวั่นไหวกับตัวเลือกอืม ประมาณนี้แล้วก็ โอ้โห อัศจรรย์ คุณดูมาตั้งแต่ต้นนะครับแปดไม้เท้าสำรับที่สอง สำรับแรกก็มีแปดไม้เท้าวันนี้เกิดปรากฏการณ์ไม่ธรรมดาเมื่อกี้มีเก้าถ้วยสองใบตอนนี้มีแปดไม้เท้าออกมาคู่กันสองใบนะครับจากสองสำรับการันตีว่าพลังงานตรงกันและ double ทวีคูณโชคดีสองเท่าความก้าวหน้ามาเป็นสองเท่ารับไว้เลยนะอธิษฐานในใจได้เลยต้องการอะไรอยากได้อะไรขอให้สมหวังร่วมกันเลยนะครับคุณก็สมหวังผมก็สมหวังรับไว้เลยพลังงานดีขนาดนี้แปดไม้เท้าออกมาสองใบทั้งสองสำรับไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆพลังงานตรงแน่นอนวันนี้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางท่านด้วยซ้ำมาไปกันต่อ มา เข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคนที่รักคุณหลงเสน่ห์คุณนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคุณจะได้สมหวังในความรักแน่นอน แทบไม่ต้องสงสัยอะไร มา confirm กันนะ โอ้โห The Empress ไม่ธรรมดานะครับ คุณคุณเมื่อกี้มี Emperor ใช่หรือไม่ เดี๋ยวนะ เอ่อ ใช่ ตอนแรกมี Emperor ออกไปแล้ว แล้วจากสำรับนี้มี Empress ออกมา The Empress The Emperor ตัวแทนของคู่กัน การเป็นคู่กันพลังงานคู่กันอย่างชัดเจน นี่ความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สอง The Empress คือไพ่จักรพรรดินี ความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณผู้หญิงมาดูคลิปนี้ได้ใบนี้เจอคลิปนี้ตอนนี้ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตได้รับเกียรติได้รับการยกย่องอย่างสูงสุดราวเจ้าหญิงแบบนี้ตรงตัว ถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์เจอสุภาพสตรีที่สวยงามอ่อนหวานอ่อนโยนและสนับสนุนชีวิตคุณให้ก้าวหน้าไปด้วยกันได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมที่แน่ๆ Empress มา The Empress ขนาดนี้ ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอย่างแน่นอนอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งแถมให้ด้วย The Empress นี้กรณีที่คุณมีคู่แล้วนะครับ มีโอกาสมีบุตรนะอ่าถ้าต้องการมีบุตรมีลูกก็สามารถมีได้เลยกับใบนี้ ความอุดมสมบูรณ์มาแน่นอน แล้วก็ ขออีกสักใบ อ่า เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานวันนี้ดีๆ ถูกใจมากๆ เออ โอ้โห แทบไม่ต้องเปิดละนะ เดี๋ยวก็อีกสักพักก็สรุปได้ละ The Hierophant นี่นี่นี่เห็นเห็นเปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นเห็น วันนี้ The Hierophant ก็ออกสองครั้งนะครับ The Hierophant ออกมาถึงสองครั้ง สำรับที่หนึ่งก็ Hierophant สำรับที่สองก็ Hierophant ไม่ธรรมดาปรากฏการณ์ที่ไพ่สองสำรับจะออกใบเดิมใบเดียวกันออกมา เป็นการ double check ยืนยัน confirm การันตีว่าพลังงานมาถูกทาง ความแม่นยำสูงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอาจจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางท่าน รับไว้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีมาก ไพ่พระขนาดนี้ดวงคุณดีมาก โชคดีมาก รับไว้เลยนะครับนะ เรามาโชคดีร่วมกัน โอ้โห พลังงานวันนี้ Hierophant ออกขนาดนี้มี The Sun แล้ว ถ้า The Sun ออกอีกใบนี่เฮลั่นเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราอย่าไปคาดหวัง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ดีไม่น้อยหน้า The Sun ราชินีเหรียญดีงามไม่แพ้ The Sun ใบนี้ก็เป็นไพ่เศรษฐีนีไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงในพลังงานรวมคุณสามารถดูได้นะครับพลังงานดูได้ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงราชินีเหรียญตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมเมื่อกี้มีทั้ง Hierophant สองใบเก้าถ้วยสองใบแปดไม้เท้าสองใบมี Empress แล้วยังมีราชินีเหรียญโอเคได้ข้อสรุปแล้วว่าคนที่รักคุณอยู่ชอบคุณอยู่หลงเสน่ห์คุณอยู่ตอนนี้เป็นคนที่คู่ควรกับคุณนะครับมีโอกาสลงเอยกันสูงมากต่อให้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ขอทำนายแบบฟันธงเลยว่าจากหน้าไพ่วันนี้นะทายตามความหมายไพ่ทาโร่สากลเลยนะว่าคุณกับเขามีโอกาสลงเอยกันสูงมากมีโอกาสประสบความสำเร็จในความรักกับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นที่มาจากการทำงานร่วมกันนะครับรับไว้เลยนะโอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีแถมให้อีกหนึ่งใบเพื่อเป็นการ เช็คพลังงานว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับอยากจะมีอะไรแนะนำคุณเพิ่มเติมหรือไม่สำหรับพลังงานที่จะต่อเนื่องไปยังวันพรุ่งนี้วันถัดๆไปอะไรแบบนี้นะครับขออีกหนึ่งใบทิ้งท้ายไว้วันนี้นะครับ มา โอ้โห อัศวินถ้วย ความสัมพันธ์นี้ไปได้อย่างดีแน่นอนจากพลังงานทั้งหมดที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนถึงใบนี้ยังคงการันตีว่าคุณจะมีโชคดีในทุกๆเรื่องย้ำว่าทุกๆเรื่องมีไพ่ดีๆไพ่พระไพ่ The Sun ไพ่ราชินีเหรียญไพ่ Empress Emperor ออกมาดีๆครบถ้วนและจะได้ทันใจด้วยสิ่งดีๆกำลังมาความสัมพันธ์ดีๆกำลังมามีคนกันเองดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับด้านการงานหลงเสน่ห์รักคุณอยู่ลองไปสังเกตดูนะครับถ้าใครคบหากันแล้วก็ยินดีด้วยขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ